เต้งมงเต้งมงอย่าเป็นมงลิงกัวเพลง เบมงวัวเก่ามีเสง กัวเล่งลงช่วยจ้าเต้ง
Nhớ cho ít chồng nhà chị cái tên cha sở đào của lúc về quê tiền chào sảnh trá cú xã còn nét sở đào là lũ cho cái nhành đảo thiếu mua xe cho nợ cho cái nhành đảo của bé tông ba chê cho nét sở đào của cháu.
Good morning, everyone. My name is Arunukutipon. Today I would like to invite all of you who love reading come to pay attention to reading more.
各位听众，各位大家您好，我的名字叫ปริยานุสัยคำกุล我想邀请大家读书二我的学生，我们是班读业读活动，读书人人做成人。
เราสามคนเป็นตัวแทนยุวบรรณรักษ์ห้องสมุดโรงเรียนร่มเกล้าเขาค้อเพชรบูรณ์ วันนี้เรามีโครงการดีๆมานำเสนอ โครงการนี้มีชื่อว่า
สุดยอดหน่อนักอ่านปี5
แล้วกิจกรรมในแต่ละปีซ้ำกันหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่เรามีกิจกรรมใหม่เข้ามาเรื่อยๆ ส่วนกิจกรรมเก่าที่ดีๆนั้น เราก็ยังคงเก็บไว้ และดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างเช่น3กิจกรรมหลักๆที่เราดำเนินการตามนี้เลย กิจกรรมที่1
หนอนน้อยนักบริการ
ห้องสมุดโรงเรียนร่มเกล้าเขาค้อเพชรบูรณ์มีหนังสือมากมายให้เลือกสรร มีบัตรสะสมความรู้ ติดสแตมป์สะสมแต้มและของรางวัล
ตอนนี้เรามีสแตมป์10 ดวง ยื่นหนังสืออีก2 เล่ม
ก็รับไปอีกหนึ่งดวงเลย
ถ้าเรามีครบ30 ดวงแล้วแลกเกียรติบัตรสุดยอดหน่อยในนักอ่านได้เลย
ตามด้วยกิจกรรมที่สองคือ
หนอนน้อยกระตุ้น
หนอนน้อยกระตุ้นต่อม
เราสามารถสร้างสรรค์กิจกรรมดีๆอย่างหลากหลายโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยกระตุ้นและดึงดูดความสนใจจากเพื่อนๆให้เกิดนิสัยรักการอ่านประกอบด้วย
กระตุ้นตอนเช้า
กระตุ้นตอนกลางวัน
และกระตุ้นกันทุกๆสัปดาห์ โดยในทุกๆเช้าเราจะมีเกร็ดความรู้ใน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ แนวข้อสอบโอเน็ต เกร็ดความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ นำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีดิจิทัล
และนี่กระตุ้นตอนกลางวันแข่งขันจัดรายการเสียงตามสายค้นหาสุดยอดนักจัดรายการ เพื่อเป็นพื้นฐานต่อยอดทักษะความรู้และการสื่อสารในระดับที่สูงขึ้น
แล้วแต่ละสัปดาห์ล่ะกระตุ้นเพื่อนๆยังไง
เราให้เพื่อนๆขึ้นเวทีประลองนักอ่านประกวดนักข่าวรุ่นเยาว์กล่าวสุนทรพจน์ภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ กิจกรรมของเราผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเชิญนางสาวอรุณพุทธิพรขึ้นเวทีประลองนักอ่านประกวดนักข่าวรุ่นเยาว์
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก วันนี้เวลา 17:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมเดอะเมอร์คิวรีโฮเทลประตูน้ำ ทรงเปิดการประชุมวิชาการวัคซีนแห่งชาติครั้งที่ 9 สถาบันวัคซีนแห่งชาติ จัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 22 สิงหาคม ภายใต้แนวคิด วัคซีนไทยสู่สากลกับการสร้างความมั่นคงด้านสุขภาพที่ยั่งยืน เพื่อให้บุคลากรด้านวัคซีนได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์และติดตามความก้าวหน้าของวิทยาการด้านวัคซีน จากวิทยากรทั้งในและต่างประเทศ โอกาสนี้พระราชทานรางวัลและเกียรติบัตรแก่ผู้ได้รับรางวัล ผู้ทำคุณประโยชน์ในการจัดงานวัคซีน และผู้ชนะการประกวดกล่าวสุนทรพจน์หัวข้อ ทำไมประเทศไทยจึงควรผลิตวัคซีนเอง รวม 4 รางวัล
รายการต่อไปขอเชิญผู้เข้าประกวดยุวมัคคุเทศก์ทีมที่1ค่ะ
今天给大家介绍比萨文府的著名，还有一个明星的旅游景点，就是比萨文府，那是一佛寺，基于高山之上，有一处显然，闪闪发亮，坐落在寺庙中央，仿佛在天堂之上，并且会有微微凉爽的清风吹过。
ประโยชน์ของกิจกรรมนี้คืออะไรคะ
เขาค้อเป็นเมืองท่องเที่ยว เพื่อนๆของเราหลายคนใช้ความรู้จากตรงนี้ เพื่อหารายได้พิเศษมาเป็นทุนการศึกษาให้กับตนเองยังไงล่ะ
นี่ในปีนี้เราก็มีกิจกรรมกระตุ้นต่อมใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับกิจกรรมดาวินชีหนอนน้อยถอดรหัส
โอ้โห ตามรายการดาวินชีปริศนารูปภาพใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ใครตอบได้ผู้ชนะไปเลยไปกันที่รหัสภาพที่1มี3พยางค์ค่ะ
สระน้ำตา จารอ๋อศาสตราจารย์
ถูกต้องค่ะศาสตราจารย์คือผู้ที่มีความรู้เชี่ยวชาญในศิลปะวิทยาการเฉพาะด้านค่ะไปกันที่รหัสภาพที่2เป็นคำท้ายมี3พยางค์ค่ะถ้าพร้อมแล้วตอบได้เลยค่ะ
ถนน ช้าง เผือก
อ๋อ ทางช้างเผือก
ถูกต้องค่ะคำต่อไปบูรณาการภาษาจีนบวกคะแนนเพิ่ม2เท่าค่ะ
อ๋อข้อนี้พี่ตอบได้ ไข่ดาว
ไข่ดาวภาษาจีนคือคำว่าอะไรล่ะคะ
เฉาจีตั้นค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ยังทีมงานวัดเราก็ยังมีอยู่นะหนอนปลาโป่งสำรวจหนังสือกิจกรรมดีๆที่เรายังคงอยู่
เราเล่นยังไงให้ได้ความรู้
ไปเริ่มกันเลย ทางทีมงานยุวบรรณรักษ์จะแจ้งเพื่อนๆหน้าเสาธงในเช้าวันจันทร์ว่าสัปดาห์นี้หนอนน้อยชวนสำรวจสารานุกรมสำหรับเยาวชนเล่มที่ 2 เรื่องที่ 4 การตรวจอากาศหน้า 79 และหน้า 97 แล้วในวันศุกร์เรามาปาโป่งกัน
ทำไมต้องแบบเล่นง่ายด้วยล่ะ
เพราะเราเน้นความสนุกสนานและแปลกใหม่ เนื้อหาในกิจกรรมจึงไม่ควรมากจนเกินไป เพื่อดึงดูดความสนใจจากเพื่อนๆยังไงล่ะ
ขอลองหน่อยได้ไหม
นี่ลูกดอกงั้นไปเริ่มกันเลย คำถามของพี่นุมีอยู่ว่า ทัศนวิสัยหมายถึงอะไรคะ
ทัศนวิสัยหมายถึงระยะทางตามแนวนอนที่ผู้ตรวจอากาศสามารถมองเห็นวัตถุได้ชัดค่ะ
ถูกต้องค่ะ พี่นุได้ไป1คะแนน ลูกต่อไปให้สิพี่นุได้ปาต่อนะคะ คำถามของพี่นุข้อนี้มีอยู่ว่านักอุตุนิยมวิทยาใช้เครื่องมืออะไรในการวัดความกดอากาศคะ
เทอร์โมมิเตอร์ค่ะ
เป็นคำตอบที่ผิดนะคะ ดังนั้นคำถามจึงถูกยกไปให้พี่กันเป็นคนตอบแทนค่ะ
อ๋อ นักอุตุนิยมวิทยาใช้เครื่องบารอมิเตอร์ในการวัดความกดอากาศค่ะ
ถูกต้องค่ะ
นอกจากสารานุกรมที่อยู่ในห้องสมุดแล้ว เพื่อนๆสามารถสแกน QR code ที่พวกเราจัดทำขึ้น เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าร่วมกิจกรรมหนอนฟ้าโปงสำรวจหนังสือได้อีกหนึ่งช่องทางค่ะ
แล้วนี่ล่ะคืออะไร
นี่คือที่ตักไข่ปริศนา
ตักเลยนะ
คำถามของพี่นุมีอยู่ว่าให้บอกชื่อหนังสือเกี่ยวกับการศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยมาหนึ่งเล่ม
อ๋อ เราไปอ่านเรื่องนี้เลยกว่าจะเป็นพยาบาลของสำนักพิมพ์เด็กดีค่ะ
พวกเราตามรอยต้นแบบอันยิ่งใหญ่และงดงามของการอ่านก็คือ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงมีพระราชจริยวัตรด้านการอ่าน และการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลา พวกเราจึงน้อมนำดำเนินตามรอยเบื้องยุคลบาท จัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านดีๆขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยกระตุ้นให้เพื่อนๆเกิดนิสัยรักการอ่าน
และกิจกรรมที่ 3 คือ
หน่อน้อยนักอ่านบริการชุมชน
เนียนเรานั่นก็เพียงผมยิงได้หรอพี่คะวันนี้พี่มาสอนหนูอ่านหนังสือละคะ
แล้วก็ละว่าน้องๆมาเด่นดอด้านที่ออสลูตาจาในหญิงเดียวใช่สิวันนี้พี่มีนิทานสองภาษามาให้น้องๆอ่านด้วยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอ็นี่มันดอกจำเหนียวยาวหญิงซื้อจิมันดอกเจเนี่ยเทจีหญิงหรอเดือนเนี่ยสาวเตน่าหนูแล้วมีแต่หนังสือให้น้องๆอ่านน้องๆอ่านหรอไม่มีพ่อกับแม่อ่านบ้างหรอพอดีแม่อยากทำเกษตรแบบผสมผสานน่ะ
อ๋อมอบคลามาน้องนี่เด่นดอกเทวเตเราชีวิตตลอเนี่ยโมสแกน QR code จะมูใช้ของพวกเราอ๋อมีสิคะนี่ไงหนังสือสอนทำการเกษตรหรือว่าแม่จะสแกน QR code เข้าเว็บไซต์การเกษตรแบบผสมผสานได้เลยค่ะ
ทุกท่านคะในทุกๆปีพวกเราจะส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน เสริมความรู้ให้กับน้องๆในชุมชนด้วยการนำหนังสือหรือสื่อทางมือต่างๆ ใส่ลงไปในเป้กับเอเต๋อซึ่งเป็นวัสดุประจำท้องถิ่นของพวกเรานำออกไปบริการในช่วงวันหยุดและเสาร์อาทิตย์อีกด้วยค่ะ
น่าสนใจมากๆเลยแบบนี้ชวนเพื่อนๆอ่านได้อย่างแน่นอน
ปีนี้มีเพิ่มเติม
เพิ่มเติมอะไรล่ะ
QR code เป็นลิงก์ความรู้ต่างๆ ที่พวกเราจัดทำไว้เพื่อดึงดูดความสนใจจากเพื่อนๆ และผู้ปกครองในชุมชน จากลิงก์ที่พวกเราทำมา เช่น ลิงก์หนอนน้อยนักวิทยาศาสตร์
ลิงก์หนอนน้อยติวโอเน็ตภาษ ไทย อังกฤษ วิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์
และลิงก์การเกษตรแบบผสมผสาน
โอ้โห กิจกรรมนี้ดีจังเลยนะ
ใช่ค่ะทำให้ทุกคนก้าวเข้าสู่โลกของการอ่านได้อย่างง่ายดาย
ไม่ต้องเข้าห้องสมุดก็สามารถอ่านหนังสือได้
จากกิจกรรมทั้งหมดนี้ที่เราดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อนๆสามารถกดติดตามผลงานและรับข่าวสารสาระดีๆได้ทาง
ช่อง YouTube ร่มเกล้ามิราเคิลบุ๊กทุกท่านคะ ในการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน เราจะเน้นความสนุกสนานและแปลกใหม่ แทรกการแข่งขัน และเนื้อหาในกิจกรรมจะต้องไม่มากจนเกินไป เพื่อดึงดูดความสนใจจากเพื่อนๆตามกิจกรรมที่เราจัดขึ้นในชื่อโครงการ สุดยอดและนักอ่านปี 5
ผลที่คาดว่าจะได้รับจากกิจกรรมนี้คือ นักเรียนและบุคคลในชุมชน มีทักษะการอ่านและการสื่อสารที่สูงขึ้น ได้เปิดโลกของการอ่านหมั่นแสวงหาความรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ซึ่งสามารถนำไปสู่การรักการอ่านมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ
และตัวชี้วัดความสำเร็จจากกิจกรรมของพวกเราคือ สถิติการอ่านหนังสือในห้องสมุดเพิ่มมากขึ้น ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในแต่ละรายวิชาของเพื่อนๆสูงขึ้น ได้รับรางวัลเหรียญทองการประกวดยุวบรรณารักษ์ส่งเสริมการอ่าน ระดับชั้นม .1 ถึงม .3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 66 ถึง 68 และที่สุดคือรางวัลชนะเลิศระดับชาติ
ชนะได้ระดับชาติเหรอ
ใช่ค่ะ โรงเรียนร่มเกล้าเขาค้อเพชรบูรณ์ของเรา ได้รับรางวัลเหรียญทองการประกวดยุวบรรณารักษ์ส่งเสริมการอ่าน ระดับชั้นม .4 ถึงม .6 รางวัลชนะเลิศระดับชาติ 3 ปีซ้อน
3 ปีซ้อน พร้อมทั้งบุคคลในชุมชนเห็นความสำคัญของการอ่านมากขึ้นอีกด้วยค่ะ
ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ให้เราได้นำเสนอกิจกรรมที่เราภาคภูมิใจ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมของเราจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ที่สามารถส่งเสริมให้ทุกๆคนมีนิสัยรักการอ่านได้ค่ะ
เด็กไทยสร้างชาติให้ก้าวหน้าด้วยการอ่าน สวัสดีค่ะ
ค่ะนี่เป็นผลงาน